สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Around Me by อัญญานะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูร้านที่ขึ้นชื่อที่สุดในประเทศออสเตรเลีย ร้านนี้มีชื่อว่า Chemist Warehouse ทุกคน ถ้าทุกคนมีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่อยู่ประเทศออสเตรเลีย แล้วทุกคนได้รับของฝากนะ ก็คือจากร้านนี้เลยส่วนมากก็คือประมาณ 90% ซื้อของจากร้านนี้เลยทุกคน ซึ่งร้านเนี้ยมันดีมากเลยทุกคน ถือว่าไม่แพงมาก เราสามารถหยิบจับแตะต้องได้เพราะราคาไม่ได้น่าเกลียดมากเท่าไหร่ แล้วเขามีสาขาอยู่ทุกที่ทุกแดนเลยทุกคนทั่วประเทศนะทุกคน แล้วคือมีตั้งแต่ครีม ทุกสิ่งอย่างของผู้หญิงของผู้ชาย น้ำหอม ยา หมอเภสัชกร ทุกสิ่งอย่างหาได้ที่นี่ที่เดียวเลยทุกคนเอ้ย คนที่อยู่ออสเตรเลียไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้นะทุกคน แล้วบางทีบางตัวครีมบางตัวนะทุกคน เขาก็จะส่งมาจากต่างประเทศก็มีนะ ก็มีหลายตัวที่มาจากประเทศไทยนะทุกคน แล้วก็มาจากทางยุโรปอะไรอย่างเงี้ยก็มีทั่วไปเลยทุกคนเอ้ยอันนี้คือชั้นครีมของL'Oreal ก็คือราคาจะถูกกว่าเมืองไทยด้วยนะทุกคน เมืองไทยจะออกแพงกว่านี้หน่อย แต่ว่าถ้าเทียบกันเงินเรทเงินน่ะทุกคนก็คือซื้อที่นี่ได้ถูกกว่า ทุกคนเห็นไหมว่าราคาที่แปะไว้น่ะ คือราคาจะมีบางตัวที่แบบว่าถูกกว่าเมืองไทยเยอะมากเลยเนี่ย เขากำลังลดครึ่งราคาน่ะทุกคน ก็คือถ้าเทียบซื้อจากเมืองไทยกับที่ออสเตรเลียที่นี่จะถูกกว่ามากเลยทุกคน อันนี้คือชั้นของอลิซาเบธกับคลินิกทุกคน คือมันดีมากสองครีมตัวเนี้ย ถ้าขึ้นห้างบ้านเรานะแพงมาก
ทุกคนนี่มีอีกอย่างจะแนะนำ อันนี้คือคอลลาเจนนะทุกคน คอลลาเจนเป็นเม็ด 1,000 กรัมนะ อันนี้วิตามินซีเป็นเม็ด 1,000 กรัม ผลิตจากเยอรมนีนะทุกคน 1,000 กรัม คือมันกำลังพอดีกับร่างกายของเราที่รับได้อะนะทุกคน คือวิตามินซีตัวนี้มันจะละลายออกมา ส่วนที่ร่างกายไม่ต้องการอะระบายออกมา คอลลาเจนก็ไปช่วยบำรุงร่างกายแก้ไขรอยเหี่ยวย่น เดี๋ยวเรามาใส่แล้วก็แก้วน้ำ เราใส่ไปในน้ำเย็นดื่มตอนเช้าๆอ่ะมันดีมากเลยนะทุกคน คือแบบว่าใส่เข้าไปเลยนะคะ อันนี้คือคอลลาเจนใส่ลงไป เราจะกินผสมกันนะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะกินแบบไหนนะคะ ซื้อได้ที่ Chemist Warehouse ถ้าเกิดใครอยู่เมืองไทยนะ ทุกคนเวลาญาติพี่น้องหรือว่าใครที่บินกลับไทยสามารถฝากเขาซื้อหรือว่าให้เขาซื้อฝากได้เลยนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยมันเบาด้วยนะ แล้วก็ถูกด้วยนะทุกคน 1,000 กรัมมาถูกมากเลยนะ มีตั้ง 20 เม็ดนะแล้วโอ้ยมันดีมากเลยเราแนะนำเลย 2 ตัวเนี้ยกินคู่กันนะทุกคน แต่ถ้าใครไม่มีญาติพี่น้องหรือว่าอยากจะสั่งออนไลน์นะทุกคนเราแนะนำเว็บไซต์ Chemist Warehouse เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคนแล้วก็สามารถสั่งกับเขา แล้วก็ให้เขาส่งไปที่มันจะเป็นขนส่งเอกชน ส่งจากออสเตรเลียไปเมืองไทย เขาจะเคลียร์ภาษีให้เราทุกสิ่งอย่างเลยนะทุกคน แล้วมันก็จะไปถึงบ้าน สามารถกดสั่งได้ที่เว็บไซต์เขาได้เลยนะทุกคน ซึ่งมีของเยอะมากตามที่วิดีโอเราเล่ามาเลยนะทุกคน ทุกคนเชื่อไหมอะถ้าเรามีเวลา1วันเต็มๆอะแล้วครีม night cream day cream เซรั่มที่ทารอบดวงตา ครีมกันแดด น้ำหอม วิตามิน โอ้ยทุกสิ่งอย่างเลยทุกคนเออสำหรับผู้หญิงต้องการอะมีที่นี่ไปที่เดียวมีทุกอย่างเลยทุกคน ตั้งแต่ครีมแบบว่า low low เป็นของออสเตรเลีย ไปถึงขั้น import from มาจากที่อื่นนะทุกคนหาได้ที่นี่ที่เดียวเลยทุกคนเออไปที่เดียวจบครบทุกอย่าง แล้วทีเนี้ย ถ้าเรามีเวลาเราจะไปใช้ชีวิตอยู่ในเนี่ย นานมากเราจะเดินอ่านพวกครีม น้ำหอมเดินฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปจนมึนหัวไปหมดแล้วก็พวกครีม พวก เมคอัพพวกทุกสิ่งอย่างทุกคนมันลองได้ไง น้ำที่ทาเล็บนู่นนี่นั่นโอ้ยวิตามินเราก็ไปนั่งอ่านไงเราก็อยากบำรุงร่างกายใช่ไหมมันมีทุกสิ่งอย่างเราไม่รู้จะ โฆษณายังไงแล้วคือเราแนะนำนะ ทุกคนแล้วเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ ให้มันละลายได้สักประมาณ 2-3 นาทีไปเราก็ดื่มเห็นไหมสีสันทุกคนเป็นยังไงจะสีสันน่าดื่มเนาะดื่มแล้วมันดีนะทุกคนทำให้ร่างกายแบบว่าเฮ้ยมันกระปรี้กระเปร่าสมมติว่าตื่นเช้ามารู้สึกแบบ ไม่ค่อยดีเลยอ่ะไม่ กระปรี้กระเปร่าตัวนี้เลยจ้ะทุกคน2ตัวเนี้ยที่เราแนะนำนะทุกคนเอ้ยจบเลยจ้ะวันนั้นทั้งวันคือสามารถ11รอดอได้เลยจ้า ทุกคนจ๋า ครีมที่แนะนำจ้ะ เห็นไหม Elizabeth Arden ของ Night นะ Night Serum นะของกลางคืนนะทุกคนคือดีงามมากเลยทุกคนนี่ เปิดมาอย่างนี้นะคะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ขวดเล็กที่สุดขวดเล็กที่สุดก็ถ้าที่เมืองไทยเราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะแต่ว่าที่เนี่ย อันเนี้ย1,000 กว่าบาท แต่มันใช้ดีนะทุกคนข้างในมันก็จะเป็นแคปซูล แบบนี้จ้า แนะนำเลยจ้า เราก็แค่ บิดแล้วก็บีบแล้วก็ทาเข้าไปเลยจ้าแล้วมันก็จะ สวยน่าใช้นะทุกคน มันก็จะมี night cream day cream โอ้ยมีเยอะเลยทุกคนเอ้ยผู้หญิงอย่างเรานี่ของมันต้องมีนะคะ ของมันต้องมี เทใส่มือ วันละแคปซูล แนะนำนะคะไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเขาน่าจะมีขายที่ เคาน์เตอร์แบรนด์ใช่ไหม แต่ที่เนี่ยมีขายทั่วไปเลยค่ะ แต่เราใช้ครีมของเขาหลายตัวแล้วมันก็ดีนะทุกคน
อันนี้ก็คือชั้นของวิตามินทุกคนเอ้ยมันมีทุกสิ่งอย่างสำหรับคนที่เป็นวัยทองนะก็มียาระงับใช้ได้ด้วยนะ พวกเด็ก ผู้หญิงผู้ชายเขาก็จะมีแยกกันไปทุกคนเอ้ยสามารถหาซื้อได้ที่นี่ที่เดียวเลยจบ มันก็ต้องดูวันด้วยนะทุกคน บางวันเขาก็ลดถึงแบบว่าครึ่งราคาน่ะ บางวันเขาก็ลด 25-30% ก็แล้วแต่เลย นี่เลยจ้าทุกคนเราขอแนะนำคอลลาเจนตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เรากินประจำเลยนะ แล้วมันก็อร่อยแล้วก็กินดีมากเลยทุกคน กินแล้วรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอ่ะ ก็คือคอลลาเจนของซับเนาะ แต่ว่าเราไม่แนะนำให้ส่งกลับไปเมืองไทยนะ เพราะว่ามันหนักมากเลยทุกคน 1 กล่องมันเป็นแบบน้ำเนาะ กล่องหนึ่งก็จะมี 8 ขวด ขวดละ 50 มิลลิลิตร แต่ว่ามันจะแพงหน่อย มันจะออก 500 มันจะหนักๆ แต่ถ้าส่งออกเนี่ย ข้างๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นแบบเม็ดน่ะ ตัวนี้ก็กินดีเหมือนกันนะ ก็สามารถส่งออกได้ไม่หนักมากค่ะ มันก็มีวิตามินหลายตัวมากเลยทุกคนหลายแบรนด์มากเลย นับไม่ถูกจำไม่หมดเลยทุกคนเอ้ย ก็อ่านดูเราก็จะชอบมานั่งอ่านดูว่าของยี่ห้อไหนที่มันสรรพคุณเข้ากับเรามากที่สุด เราก็จะเลือกซื้อเลือกลองใช้ทุกคน ถ้าตัวไหนใช้แล้วดีเราก็บอกต่อ แต่ถ้าไม่ดีก็ถือว่าเป็นครูไปทุกคน ถือว่าได้ประสบการณ์ได้เป็นครูไป อย่างชั้นพวกนี้ก็คือสบู่ ก็จะมีอันนี้หอมมากเลยทุกคน สบู่น้ำสบู่ก้อนมีทุกอย่างเลย ชั้นนี้ก็พวกกระดาษทิชชู่ทุกคน กระดาษทิชชู่กล่องเนี้ยทำจากเยื่อไม้ไผ่นะทุกคน ถ้าที่เมืองไทยเราอะหลายสิบบาทมากเลย 5-60 70 บาทนู่นนะทุกคน แต่ที่เนี่ยกล่องละ 25 บาท ซึ่งถูกกว่าเมืองไทยมากถ้าเทียบกับราคาเรทเงินนะ อันนี้ก็ชั้นน้ำหอมทุกคน มีตั้งแต่แบบว่าไม่มีชื่อไปยันชื่อดังๆอ่ะทุกคนที่ว่าเอาเข้าเมืองไทยแล้วราคามิดหมื่นอ่ะทุกคน แล้วอันเนี้ยเราแนะนำมากเลยราคาไม่ถึง 1,000 บาท 100 มิลลิลิตร ซึ่งหอมมากเราเคยซื้อไปฝากครอบครัวทุกคน ก็คือนี่แหละที่ว่าถ้าเราต้องการส่งกลับไปเมืองไทยอะเนาะแล้วเขาเคลียร์ภาษีให้อะซึ่งมันคุ้มมากๆเลยนะทุกคน อันนี้ก็หอมเราเคยซื้อไปฝากน้อง มันก็จะมีหลายกลิ่นมาก แต่อันนี้เราไม่ค่อยชอบ เพราะว่าเรื่องน้ำหอมกลิ่นใครกลิ่นมันใช่ไหม เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวเนี้ย มันจะออกเหม็นๆ แต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะชอบ เนี่ยตัวเนี้ย CK ทุกคนราคาไม่ถึง 1,000 บาท เห็นไหม มีทุกยี่ห้อเลยจ้า Guess ราคา 500 กว่าบาททุกคน ถูกมากเลย
The white one?
Yeah. Sure he hasn't got that one.
Yeah, okay, awesome.
I know he likes those
Yeah, well, you know that one's based off a really expensive one?
Yeah.
So that one, they're based off Chanel Bleu for men, which is like $400 or something.
ถ้าตัวที่ขึ้นชื่อแบรนด์หน่อยๆ อย่างเงี้ย เขาก็จะเอาใส่ตู้ล็อกเอาไว้ทุกคน นอกจากว่าเราอยากจะลอง เราอยากจะดมกลิ่น เราก็บอกพนักงานเขาว่าเปิดให้หน่อยค่ะ ฉันอยากจะลองอันนู้นอันนี้ก็บอกเขา เขาก็จะเปิดให้ลองค่ะ แล้วถ้าเกิดแบบ no name ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ เขาก็จะวางไว้ให้เราลองเองได้เลย อันเนี้ยหอมมากทุกคนเนี่ย อันนี้กุชชี่ 100 มิลลิลิตรก็ไม่ถึง 2,000 ทุกคน เออ 2,000 หน่อยๆ ถ้าเป็นที่เมืองไทยเท่าไหร่ 100 มิลลิลิตร กุชชี่ น่าจะมิด 5,000 ไหมทุกคน ค่าภาษีเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งไว้ให้เราด้วยนะคะ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าจ้า